และสำหรับผู้ที่เข้าสอบกรณีพิเศษนะครับ คือนักเรียนที่โรงเรียนส่งรายชื่อเพิ่มในระบบ หลังจากที่ทางสทศจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบครับ ซึ่งผู้เข้าสอบกรณีพิเศษจะต้องปฏิบัติดังนี้ครับ
หนึ่ง เข้าสอบในห้องสอบสุดท้าย โดยนั่งสอบต่อจากเลขที่นั่งสอบสุดท้าย สอง ผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ ลงชื่อเข้าสอบใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ สทศสาม โดยใช้แบบทดสอบสำรอง กระดาษคำตอบสำรองในการสอบ สาม ให้กรรมการคุมสอบกำกับผู้เข้าสอบกรอกข้อมูลเรียงตามลำดับดังนี้ กรอกชื่อนามสกุล กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน กรอกชื่อสนามสอบ กรอกห้องสอบ กรอกวันที่สอบด้วยปากกา และให้ผู้เข้าสอบลงลายมือชื่อในช่องลายมือชื่อผู้เข้าสอบ จากนั้นให้กรรมการคุมสอบใช้ดินสอดำ สอง บี ระบายในช่องพอผ่านผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ และลงลายมือชื่อของกรรมการคุมสอบทั้งสองคน